เสียงอยู่ใกล้อ่ะวิชิววิชิวชิวชิว ไม่มีไม่มีอะไรต้องกลัวเสยผมแป๊บไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวทุกคนไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัว ว้ายว้าย เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนทุกคน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Protein for Muscle นะ คือแบบ เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วตอนเนี้ยจริงๆนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรละไหนดูซิมีเกมมันเป็นเกมแนวไหนกันนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแบบว่ามันคือตูดนะ เกมที่เต็มไปด้วยตูดอย่างนั้น อะไรแดงๆว้าว ว้าวตูดแน่นมากเอากดยืนไงอะ เอา เอา อ๋อ control เฮ้ยชิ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  คิดเองคิดเองแหละไม่มีอะไรหรอกเหรอไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร อืมไหนดูสิ ว้าว ว้าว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 เขาให้เก็บทั้งหมดยี่สิบอันเราเก็บได้ห้าอันแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจเหลือเกิน แต่แสงไม่ใช่เสียงนี่แบบแสงมันแสบตามากเกมเนี้ย วู้วู้วู้ทางสะดวกเว้ยเราจะได้จบคลิปภายในสิบนาทีหรือไม่ ภายในสิบนาทีหรือไม่สิบนาทีหรือไม่สิบนาทีหรือไม่ แสงมันแสบตามากเรารู้ตัวโอ้โห แสงคือจริงๆนะทุกคนแสงมันแสบตามากอะแต่ถ้าเกิดไม่เปิดคือก็มองไม่เห็นอะไรเลย อือเก็บ protein for muscle คือเราเป็นไงเนื้อเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยคือเราต้องการจะมีกล้ามใช่ไหมคือเราต้องเก็บยี่สิบถังไอเวย์โปรตีน ชิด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  Oh my god อุ้ยเชี่ยใกล้มาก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 โว้โว้โว้ ผมนี่ก็บังตาด้วยกันไม่ได้ตัดผมมาเป็นปีแล้วนะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมยาวมากทุกคนดูดิ ผมผมของผมผมของผมมันยาวมากเลยนะ เชี่ยพี่กล้ามไปหายไปไหนแล้ววะ ขออย่าได้เจอเลยโอ้โหแต่มันเปิดไฟที่โคตรแสบตา เอ่อยืนกด control โอเค อ่ามีอีกไหมมีอีกไหมมีอู้ สิบสามอู้สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอู้สิบหกก้อนอู้สิบหกก้อน ไม่ใช่ขี้อ่าสิบหกถังแล้วสิบหกอันแล้ว เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เราเข้าห้องน้ำหญิงเหรอ นั่นไงว่าละ เอ้ยไม่ใช่ร้อนร้อนไป เห็นกันใช่ไหมทุกคนทุกคนทุกคนพูดพูดไม่ถูกแล้ว พูดไม่ถูกแล้วพูดไม่ถูกแล้ว วีโปรตีน ผมหมด easy ก็ easy จริงๆอะนะ เออว้าวว้าวเราไปเล่นโหมด hard ไหมหลังถ้าเกิดจบจบถ้าเกิดมันจบได้นะ ถ้ามันจบได้นะ อืม มันง่ายไปไหมอะ ฮะมันง่ายไปไหมฮะพี่กล้ามพี่กล้าม เมื่อกี้ผมเป็นอะไรแดงๆตรงเนี้ย เฮ้ยเสียงเสียงไม่อยู่ กูไม่อยู่แล้วหนึ่ง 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 <laughs> กูไม่อยู่แล้วหนึ่งโอ้สิบเก้า หยุดการเคลื่อนไหวหยุดการเคลื่อนไหวเสียงอยู่ใกล้อ่ะอุ้ยชิวอุ้ยชิวชิวชิว ไม่มีไม่มีอะไรต้องกลัวเสยผมแป๊บไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวทุกคนไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัว ว้ายว้ายต้องจับอะไร สะดุ้งเลย โอ้ย แม่ง อุตส่าห์เก็บครบแล้วอ่ะต้องมาโดนบีบคอแล้วก็พาเข้าห้องน้ำอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครส่งไลน์มาใครส่งไลน์ยังยัง แล้วกูจะแอบยังไงอ่ะกูจะแอบยังไง ไม่เห็น ไม่เห็น พี่กามพี่กามถ้าเราเปิดไฟอ่ะเห็นปะ ไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นเหงื่อตกเลยเกมอะไรวะไม่ใช่เกมผีด้วยซ้ำ กลัวอะไรไม่มีเลยต้องกลัวเลย เออมัน ชิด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  มึง มึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงรู้ได้ไง มันรู้ได้ไง ทำไมมันยากขึ้นวะ เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะเฮ้ยชุบมันเกิดตรงนี้อีกแล้ว โอ้ อะไรอ่ะมันเห็นได้ไงอ่ะ เสียงผมได้ยินเสียงทุกคนผมได้ยินเสียง เสียงอยู่ใกล้มาก เราคิดไปเองวะคือไอไอเสียงฟ้าร้องนี่ช่วย ซ้ายมือทุกคนผมได้ยินเสียงจากซ้ายมือ ชี้จะผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหมเนี่ย ผ่านไหมเนี่ยอุ้ยอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหลังโผล่มาโดนตุยตูดอุ้ยโอ้อยู่ไกลอยู่ไกล ไอ้โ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 อ้ มันวิ่งมาแล้ว ชิตโอ้มันเปิดไฟหัวมันโดนโอ้ชิตโอ้หยุดหยุดโอ้โอ้ กูไม่อยู่แล้วเว้ยอายมันไหลมาแล้วโอ้โห โอ้โหไปไหนทางตันทางนี้โอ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 ้ นั่นมึงวิ่งดิ ไม่เห็นจะผ่านนาทีเลยเกมอะไรวะเนี่ย ฮะ ถามจริง มันยากตรงไหนวะก็แค่เก็บโปรตีนหูฟังกูหลวมเลยเนี่ย ย่อดีว่าผมว่าน่าปลอดภัยกว่าเยอะแล้วแบบมันจะเก็บเสียงจากเอ่อรองเท้าจากเรา ทำไมผมได้ยินเสียงเราทางกำแพงวะ เชี่ย มันไม่ควรจะน่ากลัวด้วยซ้ำอ่ะแต่ตอนนี้คือเหงื่อแตกแล้วอ่ะคือเหงื่อแตกแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้คือเหงื่อแตกแล้ว โอ้พี่กล้าม พี่กล้ามพี่กล้ามให้ผมเล่นผ่านเถอะครับผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ยไม่จะยากเลยนี่นี่ท้าทายกูเปิดไมค์ มันได้ยินเปล่าวะ มันฟังภาษาไทยออกหรือเปล่าไอ้พวกไอ้พวกกล้ามเนื้อเนี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยกูไม่น่าท้าเลยไปทางอื่นก็ได้ รู้สึกว่า easy มีสองตัวหรอหรือมีตัวเดียววะโดนโดนสวนตูดโดนสวนตูดคือสมองไหลแล้วอ่ะจำไม่ได้แล้วจำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยคือไฟมันสว่างเกินหรือหน้าจอกูสว่างเกินไปวะเร่งเร่งแสงอ่ะคือตอนนี้คือเร่งแสงมันมืดมากอะแต่ทุกคนดู มืดคือมืดจริงๆมันคือมืดแบบสุดชีด ชีดชีด ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกเคไปแล้วไปแล้ว ทำไมมันเหมือนอยู่ทางซ้ายมืออ่ะมันอยู่ทางซ้ายมืออ่ะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เก็บได้สิบอันแล้วโอ้โหมันครึ่งทางแล้วเนี่ย ให้ผ่านเถอะนะ ขอร้องขอร้อง โอ้โหกูหลอน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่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  ว้าวมาไปทางหนึ่ง <coughs> ทำไมมันยากขึ้นวะเกมอะไรวะเนี่ย ปิดไฟดิ มันคือตอนเนี้ย คือมันไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกูตูดกู บ๊ายบาย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันเดินมาอยู่ตรงนู้นน่ะทำไงดีอะไปไปทางไหม ผมว่าไปอีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้ผมคันจมูกว่ะอุ้ยตรงนี้ไม่ได้เก็บได้อย่างไร โหถ้าเกิดเราวิ่งมันจะเห็นไหมที่ทุกคนคิดว่ามันจะเห็นไหม ไม่สิไม่ต้องบอกมันมันมันจะตรวจจับเจอไหมอย่างงี้ดีกว่า <coughs> วู้ตรงนั้นมีโปรตีน โปรตีนทำให้เรามีกล้าม กล้ามที่ใหญ่ๆตูดที่แน่นๆอืม ass อืม ass อืมอืมอุ้ยอันสุดท้ายแล้วขอเถอะในห้องน้ำเนี่ย คือคือกูไม่ได้ต้องการให้กล้ามมานะหมายถึงแบบขอโปรตีนอันสุดท้ายในห้องน้ำแล้วมันก็ให้มาจริงๆนะครับ มืดมากว่าแต่กูไปทางไหนวะเนี่ยกูลืมละ ขอให้ผ่านเถอะขอผ่านเถอะนะขอผ่านเถอะ <coughs> คือเอาทางนี้ปะ คือเราต้องหลบไปทางนี้เนาะ คงไม่มาแล้ว ไอ้พวกกล้ามขึ้นสมองเอ้ย yes อืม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  อะไรวะอะไรอ่ะอ๋อส่งสกอร์ไม่สำเร็จแต่ช่างมันเราถือว่าเราเล่น easy ผ่านแล้วไปเป็นโหมด hard โหมด hard โหมด hard อะไรบทเดือดอะไรแบบโหมด hard กันโหมด hard กันดีกว่า ทุกคน let's go อืมนี่กูทำมือที่อะไรของกูด้วยอืม let's go อุ้ยมีดัมเบลที่พื้นทำไมวะ อุ้ยเฮีย เดี๋ยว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 ใจเย็น stop โต stop โต Oh my god อืมควรมีที่พื้นด้วยอันตรายมากอ่ะคือต้อง อยู่ทางซ้ายมือ ไอ้กล้ามเนื้ออยู่ทางซ้ายมือเชี่ยไม่ใช่ซ้ายมือหน้ากูก็มี มันมีสองตัวด้วยว่ะ มันมีสองตัว เดี๋ยวอย่าบอกมึงเข้ามาอย่าบอกมึงเข้ามานะอย่านะอย่าไม่เตะกูได้ไส้ อย่านะอย่านะ โอ้ยหายไปแล้วโว้ย ไอ้พวกกล้ามเนื้อ อุ้ยใครเก็บตรงนี้ปิดก่อนปิดก่อน ทำไมเสียงเสียงอยู่ใกล้ๆอ่ะ คือได้เสียงมันอยู่ใกล้มากเสียงมันอยู่ใกล้ใช่ทุกคนเสียงมันอยู่ใกล้ กูคุยกับใครเนี่ย อุ้ยโหตาฝาดตาฝาด โอ้โหแม่งวางสองอันเลยเหรอ ไม่โดนหรอกมีแต่คน ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยไม่หันหน้าไปทางนี้ด้วยไม่หันหน้าไปทางนี้ด้วย แอบสิครับแอบสิครับรออะไรล่ะครับแอบแอบ แค่นี้มันก็ไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้ผมบังลูกตากูไม่ไปโฟกัสในกล้องเนี่ย เชี่ยอยู่ใกล้มากแบบแนบเนื้อ ไปชู อุ้ยตามสั่ง ไปแบบตามสั่ง ไม่ใช่มึงมีอีกตัวข้างหลังกูนะ อะไรเนี่ยโอ้ my god โอ้ เก็บไม่โดนโอ้ โอเคมอบตัวมอบตัวมอบตัวครับ พอคลิปนี้พอไม่เล่นแล้วแม่งฝันร้ายนะกล้ามคืนนี้